สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับคุณครูแนนอีกแล้วนะใน Aksorn on learn นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคาบที่แล้วเนี่ยครูแนนพูดถึงเรื่องอะไร ในคาบที่แล้วนะครูแนนพูดถึงเศษส่วนที่เท่ากัน อย่างเช่นเศษหนึ่งส่วนสองเศษสองส่วนสี่หรือว่าเศษสามส่วนหกมันเป็นเศษส่วนที่หน้าตาไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเศษส่วนทั้งสามตัวนี้ค่าของมันเท่ากันเพราะมันเป็นเศษส่วนที่เท่ากัน คาบที่แล้วเนี่ยคุณครูแนนยังไม่ได้พาดูโจทย์เลยพาแค่ดูตัวอย่างเนาะฉะนั้นคาบนี้เราจะมาทำโจทย์กันนะซึ่งโจทย์วันนี้ที่คุณครูแนนจะพาทำมาจากหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .สี่ เล่ม สองนะคะของ Aksorn นะอ่าถ้านักเรียนมีหนังสือในมือแล้วเปิดไปที่หน้าสิบนะคะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะ อ่าเปิดแล้วใช่ไหมคะหน้าสิบเรามาดูที่ข้อหนึ่งใหญ่นะ ข้อหนึ่งใหญ่บอกว่าให้ระบายสีแสดงเศษส่วนที่เท่ากับรูปที่กำหนดให้และให้เราเขียนเศษส่วนนะในช่องว่างอ่ามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลย ข้อแรกนะรูปทางซ้ายมือเนี่ยเป็นรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมคะที่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันและถูกระบายสีไปหนึ่งส่วนเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษหนึ่งส่วนสองอ่าแล้วเขาให้เราระบายสีนะรูปทางขวามือโดยให้มันเหมือนกับรูปทางซ้ายมือเลยเราจะระบายได้ยังไงคะ อ่าเราก็ต้องระบายส่วนบนของรูปแบบนี้ใช่ไหม อ่าพื้นที่ของสองรูปนี้เท่ากันเลย แล้วจากรูปที่คุณครูระบายสีเขียวไปเนี่ยเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอย่างไรคะ รูปนี้เนี่ยถูกแบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกัน และระบายสีไปสามส่วนแสดงว่าเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น เศษ สามส่วนหกนั่นเองค่ะแสดงว่าเศษหนึ่งส่วนสองมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนหกแบบนี้นะคะ ไปต่อกันที่ข้อสองนะ ข้อสองเนี่ยรูปทางซ้ายมือนะคะ ถูกแบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าเท่ากันแต่ว่าถูกระบายไปแค่สองส่วนเท่านั้นเองอ้าวแล้วรูปทางขวามือเราจะระบายยังไงให้มันมีหน้าตาให้มีพื้นที่ที่เท่ากัน ไม่ยากเลย ก็แค่ระบายแถวบนแถวเดียวเนาะ เห็นไหมพื้นที่เท่ากันแล้ว แล้วรูปที่คุณแนนเพิ่งระบายสีเขียวลงไปเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอะไรคะ มีสามส่วนถูกระบายไปหนึ่งส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามแบบนี้นะคะ อ่าเริ่มคล่องกันแล้วใช่ไหม งั้นคุณแนนไปต่อที่ข้อสามนะคะ อ่ามาที่ข้อสาม ข้อสามเนี่ย รูปที่กำหนดให้ ถูกแบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกันและถูกระบายไปสองส่วนนะคะ ส่วนรูปทางขวามือนะรูปนี้ ถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน นักเรียนว่าเราต้องระบายกี่ส่วนคะพื้นที่ถึงจะได้เท่ากัน ระบายแค่ส่วนเดียวถูกไหม อ่าคุณครูแนนขอระบายส่วนนี้นะ อ่าพื้นที่เท่ากันแล้วค่ะ จากรูปที่ครูแนนเพิ่งระบายสีไปเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอะไรคะ ถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันระบายไปแค่หนึ่งส่วนเขียนได้เป็น เศษหนึ่งส่วน สี่แบบนี้แสดงว่าเศษสองส่วนแปดมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ อ่าข้อสี่ค่ะ ข้อสี่เนี่ยรูปทาง ซ้ายมือนะคะรูปนี้ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเอ่ยห้าส่วนนะ และถูกระบายสีไปแค่ส่วนเดียวนี่หนึ่งส่วนตรงนี้เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษหนึ่งส่วนห้านะคะ อ่ะแล้วรูปทาง ขวามือบ้าง รูปทางขวามือรูปนี้โอ้มีหลายช่องมากเลย ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะอ่ะถ้ามีเยอะอย่างนี้เดี๋ยวช่วยกันนับเนาะ อ่ะมาเริ่มที่ตรงนี้นะคุณคุณนับเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรูปทางขวามือนะคะถูกแบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าเท่ากันอ่านักเรียนว่าเราต้องระบายเขากี่ส่วนดี พื้นที่ถึงจะเท่ากับรูปทาง ซ้ายมือ อ่าอันนี้ก็ไม่ยากระบายแค่สองส่วนแบบนี้นะ เห็นไหมคะพื้นที่เท่ากันเลย แล้วจากรูปที่คุณแนนระบายสีเขียวไปนะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษสองส่วนสิบนะคะเพราะว่า มันมีสิบส่วนแต่ว่าเราระบายสีไปแค่สองส่วนเท่านั้น อ่าถัดมาค่ะข้อห้านะคะ ข้อห้า รูปที่กำหนดให้รูปทางซ้ายมือตรงนี้นะ ถูกแบ่งออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกันและถูกระบายสีไปสองส่วนเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสองส่วนห้านะคะ อ้าวแล้วรูปทางขวามือล่ะ รูปทางขวามือรูปนี้นะ ถูกแบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกันเราต้องระบาย สีเขาทั้งหมดกี่ส่วนคะพื้นที่ถึงจะเท่ากัน อ่าถ้าดูเทียบเทียบกันแสดงว่าเราต้องระบายสีทั้งหมด สี่ส่วนแบบนี้นะ แสดงว่าจากรูปที่คุณแอนเพิ่งระบายไปนะเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ สี่ ส่วนสิบแบบนี้นะคะนักเรียน อ่าข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะลองทำเองกันดูเนาะ ด้านซ้ายมือเป็นรูปวงกลมที่ถูกแบ่งออกเป็นสิบสองส่วนเท่าเท่ากันและถูกระบายสีไปเพียงสองส่วน ส่วนวงกลมทางขวามือเนี่ย ถูกแบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าเท่ากัน เอต้องระบายเขากี่ช่องนะพื้นที่ถึงจะเท่ากันรูปนี้ระบายแค่หนึ่งช่องนะคะนักเรียนแบบนี้เห็นไหมพื้นที่เท่ากันเป๊ะเลย แล้วจากรูปทางขวามือเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษหนึ่งส่วนหกแบบนี้นะคะแสดงว่าเศษสองส่วนสิบสองกับเศษหนึ่งส่วนหกเนี่ยเป็นเศษส่วนที่เท่ากันนะคะนักเรียนให้นักเรียนทุกคนเปิดไปที่หน้าสิบเอ็ดนะคะเรายังใช้หนังสือเล่มเดิมอยู่นะเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .สี่ เล่มสองนะคะข้อสองใหญ่เนี่ยไม่มีรูปมาช่วยเหมือนตะกี้แล้วนะคราวนี้เราต้องมาดูตัวส่วนกันเนาะตัวส่วนที่กำหนดให้ตัวส่วนเดิมอะไรแบบนี้ อ่าข้อสองใหญ่เนี่ย โจทย์บอกให้เราเติมตัวเลข เติมจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมเนาะอ่ะเรามาดูกันข้อแรกข้อแรกเนี่ยโจทย์กำหนดเศษสองส่วนสามมาให้นะคะ เศษสองส่วนสามแล้วตัวส่วนที่ ตัวส่วนเดิมเนี่ยคืออะไรเอ่ย ตัวส่วนเดิมคือสามใช่ไหม แล้วตัวส่วนที่เขากำหนดเนี่ยเขาอยากได้เลขอะไรคะ เขาอยากได้ตัวส่วนเป็นเลขหก อ่าซึ่งหกมันเป็นพหุคูณของสาม แสดงว่าสามมันต้องคูณอะไรถึงจะได้หกคะนักเรียน สามมันต้องคูณสองเก่งมากอ่าเวลาเราคูณเราต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ อ่า แล้วก็มาคิดเลขกันนะ ดูที่ตัวเศษก่อนนะคะสองคูณสองได้ สี่ ส่วนตัวส่วนก็คือสามคูณสองเป็นหกนะแสดงว่าเศษสองส่วนสามและเศษสี่ส่วนหกเนี่ยมันเป็นเศษส่วนที่เท่ากันค่ะนักเรียน มาดูที่ข้อสองกันต่อเลยข้อสองเนี่ย โจทย์กำหนดเศษหนึ่งส่วนสองมาให้โดยที่ตัวส่วนมันเป็นเลขสองอันนี้คือตัวส่วนเดิมนะคะ แล้วเขาอยากให้ ตัวส่วนเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเลขอะไรนะตัวส่วนที่เขากำหนดให้เขาอยากได้เลขแป ด ซึ่งตัวส่วนที่กำหนดให้มันเป็นพหุคูณของตัวส่วนเดิมใช่ไหมแล้วสองคูณอะไรถึงจะได้แปดคะนักเรียน ท่องสูตรคูณแม่สองกันเร็ว สองต้องคูณสี่นะคะถึงจะได้แปดเราก็คูณสี่ทั้งเศษและส่วนแบบนี้นะคะแล้วเราก็มาคิดเลขเหมือนเดิมตัวเศษหนึ่งคูณสี่ได้ สี่ ส่วนตัวส่วนก็สองคูณสี่เป็นแปดเนาะอ่าแล้วก็มาที่ข้อสามนะคะข้อสามเนี่ยโจทย์กำหนดเศษ สามส่วนห้ามาให้เนาะห้าเนี่ยเป็นตัวส่วนเดิมและตัวส่วนที่กำหนดคือ สิบห้า ห้าคูณอะไรถึงจะได้สิบห้าคะนักเรียน ห้าต้องคูณสามใช่ไหม สามก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้นะ และตัวเศษสามคูณสามได้ เก้านะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เศษสามส่วนห้ากับเศษเก้าส่วนสิบห้าเนี่ยเป็นเศษส่วนที่เท่ากัน อ่ะเรามาดูข้อสี่กันต่อนะข้อสี่ โจทย์กำหนด เศษเจ็ดส่วนเก้ามาให้ตัวส่วนเดิมคือ เก้าตัวส่วนที่กำหนดให้เป็น สิบแปด เก้าต้องคูณอะไรคะถึงจะได้สิบแปด เก้าต้องคูณ คูณอะไรนะคูณสองใช่ไหม เราก็คูณทั้งเศษและส่วนนะ แล้วตัวเศษเจ็ดคูณสองได้ สิบสี่อ่าแสดงว่าข้อนี้ตอบ สิบสี่ส่วนสิบแปดนะคะ อ่าแล้วคุณครูขอข้ามไปที่ข้อเจ็ดเลยนะคะ อ่าข้อเจ็ด ข้อเจ็ดเนี่ยโจทย์กำหนดเศษหกส่วนแปดมาให้ค่ะ โดยที่แปดเนี่ยเป็นตัวส่วนเดิมแล้วเขาอยากได้ตัวส่วนใหม่หรือว่าตัวส่วนที่กำหนดให้เป็นอะไรเป็นสี่ ในข้อเจ็ดเนี่ยแสดงว่า ตัวส่วนเดิมมันเป็นพหุคูณของตัวส่วนที่กำหนดให้แสดงว่าเราต้องใช้การหารอ่ะแปดหารด้วยอะไรคะถึงจะได้คำตอบเป็นสี่ แปดต้องหารด้วยสองนะ เราต้องหาร ทั้งเศษและส่วนเหมือน เหมือนข้อข้างบนเลยนะซึ่งหกหารสองก็จะเหลือ สามแบบนี้แสดงว่าเศษหกส่วนแปดจะมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนสี่นะคะ อ่ามาต่อกันที่ข้อแปดค่ะ ข้อแปดเนี่ยโจทย์กำหนด เศษสามส่วนเก้ามาให้โดยที่ เก้าเป็นตัวส่วนเดิมตัวส่วนที่กำหนดให้คืออะไร คือ สามค่ะ อ่ นักเรียนต้องช่วยครูคิดนะว่าเก้าหารด้วยอะไรถึงจะได้สามคะ ต้องหารด้วยสามนั่นเอง เก่งมาก หารทั้งเศษและส่วนตรงนี้สำคัญนะอย่าลืม อ่ะ เรามาดูตัวเศษกัน สามหารสามตอบหนึ่งนะคะ แสดงว่าเศษสามส่วนเก้าเนี่ยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเอง อ่ะ เรามาดูที่ข้อเก้ากันบ้าง ข้อเก้านะคะ โจทย์กำหนด ตัวส่วนมาเป็นสิบเนาะ และเขาอยากได้ตัวส่วนใหม่เป็นเลขห้า สิบเนี่ยต้องหารด้วยอะไรคะถึงจะได้ห้า สิบต้องหารด้วยสองนะ โอ้เลขสองเราเจอเยอะมากเลยนะวันนี้ อ่า สี่หารสองเหลือสองนะคะ ส่วนตัวเศษข้างล่างสิบหารสองได้ห้า แสดงว่าเศษสี่ส่วนสิบมีค่าเท่ากับเศษสองส่วนห้าค่ะ อ่ะ มาที่ข้อสิบค่ะ ข้อสิบ โจทย์กำหนดเศษแปดส่วนสิบสองมา ตัวส่วนเดิมคือเลข เลขอะไรเอ่ย เลขสิบสองตรงนี้นะ แล้วตัวส่วนที่กำหนดให้คืออะไรคะ ตัวส่วนที่กำหนดให้คือเลขสามเนาะ เอ๊ะ ทำยังไงนะ สิบสองถึงจะกลายไปเป็นสามได้ ต้องหารด้วยอะไรคะ หารด้วยสี่ใช่ไหม อ่า ตัวเศษเนี่ย แปดหารสี่เหลือ เหลือ เหลือสองนะคะ แสดงว่าเศษแปดส่วนสิบสองเนี่ย มันมีค่าเท่ากับเศษสองส่วนสามนั่นเอง อ่า เป็นไงบ้างโจทย์ที่ครูพาทำวันนี้ ได้ทวนของคาบที่แล้วด้วยว่าเราเรียนอะไรกันไปใช่ไหม คิดว่าน่าจะเข้าใจขึ้นเนาะ แต่ว่าจะเห็นได้เลยมันจะมีมันจะมีบางข้อที่ครูแนนไม่ได้พาทำนะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยอยู่บ้านมีเวลาว่างเนี่ยหยิบขึ้นมาทำได้นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตป .สี่ เล่ม สอง ของ aksorn เนี่ยมีโจทย์เยอะแยะเลย ใครยิ่งทำเยอะเนี่ยยิ่งเก่งนะ อ่า เพราะฉะนั้นคุณครูฝากข้อที่คุณครูไม่ได้พาทำนะ อย่าลืมเอาไปทำนะคะ ใครว่างๆ สำหรับวันนี้คุณครูแนนไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education